สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาเฉลยค่ะว่ามีอะไรใหม่อยู่ในถุงเมคอัพของ Three ถุงนี้นะคะ Three เนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะก็คือจะมี Makeup Base ใหม่ทั้งหมด สาม ตัวนะคะสาม line Product นั่นก็คือรองพื้นใหม่ Primer ใหม่ และ Loose Powder ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นวันวิดีโอวันนี้นะคะทรายจะมาให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยแล้วก็จะอธิบายให้ฟังให้หมดเลยค่ะว่า อะไรเขาใหม่ยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะทรายก็จะขอพูดถึงตัว Foundation ก่อนแล้วกัน เขาจะเปลี่ยนในลายของตัว Liquid Foundation ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าตาของตัว Liquid Foundation รุ่นเก่าเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้ แต่ว่า Liquid Foundation ในรุ่นใหม่เนี่ยจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าแพ็กเกจตัวเก่าอะค่ะ เวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ย มันจะเห็นข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยมันอาจจะมีการหกเลอะเทอะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น packaging แบบใหม่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ง่ายขึ้นในเวลาที่เราใช้งานนะคะ แล้วก็จะไม่หกเลอะเทอะด้วยเวลาที่พกพาไปข้างนอกนะคะรองพื้นตัวนี้นะคะพอได้รับการปรับสูตรแล้วเนี่ยเขาชื่อว่า Three Flawless Ethereal Fluid Foundation นะคะ พัฒนาจากรุ่นก่อนนะคะ ให้มีความปกปิดที่มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าจะยังคงคอนเซปต์ของเขาอยู่นั่นก็คือปกปิดแต่ไม่บดบังความงามของผิวจริงนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทาไปแล้วเนี่ยให้เสมือนประหนึ่งว่ามันเป็นผิวของเราด้วยอีกผิวหนึ่งแต่จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะ หน้าเราดูหนาดูไม่ใช่ผิวเราดูเป็นอย่างอื่นมาแปะอยู่นะคะ นอกจากการปรับสูตรแล้วนะคะ เขายังมีทำสีใหม่ด้วยทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ ซึ่งถ้าเราเทียบกับของเก่านะคะระหว่าง หนึ่งศูนย์สอง ของรุ่นใหม่กับ หนึ่งศูนย์สอง ของรุ่นเก่าเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสีของรุ่นใหม่นะคะ จะได้รับการปรับลงมาไม่ให้เป็นเหลืองที่โดดเหมือนของรุ่นเก่า ก็จะปรับให้เฉดมันลงมาหน่อยให้ดูเป็นเนื้อจริงมากยิ่งขึ้น ก็เปลี่ยนไปส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัว Primer ค่ะ Primer ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนเหมือนกันจากเดิม อันนี้คือ Primer ในรุ่นเก่า นะคะ เปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาเหมือนรองพื้นเป๊ะๆเลยนะคะ ซึ่งแพคเกจจิ้งด้านในก็เปลี่ยนเหมือนกัน ก็คือเปลี่ยนมาเป็นหัวปั๊มเหมือนกัน Primer สูตรใหม่นี้นะคะ เขาให้ชื่อว่า Ultimate Protective Pristine Primer นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการออกใหม่มา สอง สูตรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสูตรที่ชื่อว่า Glow และ Translucent นะคะ สูตร Glow เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ อยากให้ผิวดูมีชีวิตชีวาดูกระจ่างใสนะคะสำหรับสูตร Translucent เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะปกปิดริ้วรอย หรือว่ารูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ผิวมันดูเรียบเนียนดูกระจ่างใสนะคะ ซึ่งนอกจากมีการที่ปรับสูตรใหม่เพิ่มออกมาเป็น สอง สูตร เขายังมีกันแดดอยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ ถึง สามสิบสอง แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกด้วย แล้วก็เขามีโน้ตเอาไว้นะคะ ว่าตัวนี้ของเขาเนี่ยจะไม่มีสารที่ดูดซับรังสี ยู วี เด็ดขาดนะคะ ทีนี้ Product ตัวที่ สาม นะคะ ที่ได้รับการปรับปรุงสูตรใหม่นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Loose Powder นะคะ ก็คือแป้งฝุ่นของเขานะเราจะไม่แบ่งแยกเป็นสีแล้ว เราจะแบ่งแยกเป็นสูตรนะคะ ซึ่งจะออกมาทั้งหมด สอง สูตร นั่นก็คือ Glow และ Translucent เหมือนเหมือนกับ Pristine Primer เลยแต่ตัวนี้วิธีเลือกใช้ก็จะคล้ายๆกัน นั่นก็คือใครที่อยากให้ผิวดูฉ่ำให้เลือกสูตร Glow ส่วนใครที่มีผิวมันนะคะ อยากได้ผิวที่ดูเนียนเรียบเนี่ย ก็ให้เลือกใช้สูตร Translucent นะคะ ความพิเศษของแป้งตัวนี้เนี่ย คือเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของผงแป้งอะค่ะทั้งหมด สี่ ชนิด ซึ่งเป็นผงแป้งที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างกันออกไปนะคะ มีอะไรบ้าง คือมันจะมี Translucent Powder นะคะ Soft Frost Powder Silky Fit Powder ตัวสุดท้ายนี้เป็นส่วนผสมใหม่ที่ไม่มีใน Loose Powder ตัวเก่า นั่นก็คือ Oil Control Powder นะคะ เป็นส่วนผสมของแป้งที่จะเข้ามาช่วยควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ ควบคุมน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้า ก็จะทั้งหมดรวมกันเป็น สี่ อันนะคะ ก็แยกออกมาเป็น สอง สูตร ทั้ง Glow ทั้ง Translucent ก็จะมีส่วนผสมของแป้ง สี่ ชนิดนี้อยู่ข้างในนะคะ ทั้งหมดใน สาม ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมพิเศษของทั้ง สาม Product นี้นะคะ นั่นก็คือ Botanic Oil นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างใช่เชื่อว่าเป็นรายชื่อที่เราน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Camellia Oil แล้วก็มี Argan Oil Jojoba Oil Evening Primrose Rosehip Oil Shea Butter นะคะ แล้วก็ Bee Wax แต่ว่ามันจะมีหนึ่ง oil นะคะที่เป็นส่วนผสมที่เข้ามาใหม่นะคะ ชื่อประหลาดนิดนึง ชื่อว่า Inca Inki Oil นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่า Alpha Linoleic Acid นะคะ มันก็จะเป็นสารที่ช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาผสมเป็นหนึ่งในแปด oil ที่เป็นส่วนผสมหลักถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Product ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทรายอยากนำเสนอนะคะ ตอนที่ทรายได้ไปฟังข้อมูลเนี่ยทรายก็รู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักอะคือแบบมันไม่มีแบรนด์ไหนที่เขาจะมาทำแบบนี้เพื่อที่จะบอกลูกค้าว่าเออถ้าอย่างนี้อย่างนี้เราจะได้ผลลัพธ์อย่างนี้อย่างนี้นะคือแบบฟังแล้วแบบน่ารักอยากจะบอกต่อนะคะ ซึ่งคือทาง Three ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็ได้คิดค้นมาแล้วว่าเจ้า Product สูตรใหม่ของเขาเนี่ยเขามีวิธีการให้ลูกค้าได้เลือกใช้ เขามีทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ สอง สูตรสำหรับคนผิวแห้ง สอง สูตรสำหรับคนผิวมันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือให้ใช้ Primer สูตร Glow บวกกับ Loose Powder สูตร Glow ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรที่คิดค้นเอาไว้สำหรับคนผิวแห้งนะคะ ที่มีความกังวลในเรื่องของริ้วรอย หรือว่าเมคอัพที่มันอาจจะกระเทาะตกล่องหรือแบบอะไรระหว่างวันนะคะ แล้วก็มีความต้องการที่จะให้ผิวดูแบบฉ่ำมี luminous skin ทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เลือกใช้สูตรนี้นะคะ สูตรที่สองนะ คนผิวแห้งอีกเหมือนกันถึงผิวธรรมดานะคะ นั่นก็คือสูตรใช้ Primer Glow บวก Loose Powder Translucent สูตรนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีความกังวลในคล้ายๆกับสูตรที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นผิวที่ดูชุ่มชื้นเปล่งประกายจากภายใน คือจะไม่ได้แบบว่าโคตรโคตรฉ่ำโคตร dewy skin อะไรแบบนี้นะคะ แต่คือจะเหมือนแบบมีความเปล่งประกายออกมาจากข้างในเล็กน้อยนะคะ สูตรที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของคนผิวผสมถึงผิวมันละ สูตรนี้นะคะจะเราจะเริ่มต้นตั้งค่าด้วย Pristine Primer สูตร Translucent นะคะ เอา Translucent Primer บวกด้วย Translucent Loose Powder นะคะ สูตรนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีความกังวลในเรื่องของผิวมันเยิ้มมากระหว่างวัน แล้วก็มีแบบว่ารูขุมขนที่เบิกบาน เพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เขาจะได้ผิวแบบ porcelain skin จะไม่ได้ความแบบ dewy ฉ่ำๆนะ คือมันจะเป็นแบบนึกออกปะเคยเห็นตุ๊กตา porcelain ปะแบบนั้นแหละค่ะ สูตรที่สี่นะคะ สูตรสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเราเริ่มต้นด้วย Pristine Primer Translucent นะคะ บวกกับแป้งสูตร Glow คือสำหรับคนที่มีความกังวล concern ในเรื่องของผิวมันมากระหว่างวันรูขุมขนเบิกบานเหมือนกันอีกปัญหาหลักๆของคนผิวมันนะคะ ผลลัพธ์ที่ต้องการเนี่ยต้องการผลลัพธ์ที่ให้ผิวที่ดู glow แบบเป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะไม่ได้ฉ่ำโบ๊ะแต่แบบไม่ใช่แบบ matte ๆแต่ว่าแบบมีความ glow อยู่ในผิว วันนี้ไซก็ไม่ได้มาอธิบายแนะนำให้รู้จักอย่างเดียวนะคะไซก็มีการทดลองใช้ให้ดูทำให้ดูเลยก็เป็น mini how to นะคะ ซึ่งสูตรที่ไซจะเลือกใช้นั่นก็คือแน่นอนว่าเป็นสูตรที่หนึ่ง glow คูณ glow นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือใช้ primer ขั้นตอนต่อไปนะคะไซจะลงด้วย foundation เบอร์หนึ่งศูนย์สอง วิธีการที่จะใช้ลงก็คือเดี๋ยวไซจะใช้ตัวแปรงแปรงอันนี้นะคะเป็นแปรง foundation ของเขาซึ่งทำมาจากขนสังเคราะห์นะคะโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีขนแพะแทรกอยู่ เราจะเริ่มลงที่หน้านะคะด้วยจากกึ่งกลางออกไปด้านข้างนะคะ ถ้าเราใช้แปรงแล้วลงแบบนี้มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติไปกับผิว ใครจะแต่งด้วยนิ้วก็ได้ ถ้าเป็นการใช้นิ้วเนี่ยมันก็จะได้การปกปิดที่มากขึ้นนะคะ ครึ่งหน้านี้คือครึ่งหน้าที่ลงแล้วนะคะ แปรงรองพื้นที่เป็นคือเป็นสองสีแบบเนี้ยปกติแล้วเราจะเห็นเป็นพุ่มกลมจะไม่เห็นเป็นทรงแบบแบนแบบนี้นะคะ ก็ คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ๊ะแล้วมันจะแบบทาลำบากไหมพอลองทาจริงๆก็คือแบบมันเวลาเข้าซอกแบบเนี้ยค่ะ หรือแบบอย่างเงี้ย คือมันโอเคอะแล้วก็แบบ ตอนแรกเกลี่ยไปแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยจะเป็นเส้นหรือเปล่า แต่พอเกลี่ยไปเรื่อยๆกับเรียบกลืนไปกับผิวแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเห็นชัดหน่อยในเรื่องของว่าปกปิดได้แค่ไหน เพราะว่าฝั่งนี้มีรอยแดงจากสิวมีอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะคือทาเสร็จแล้วทั้งหน้านะคะก็จะเห็นว่าหน้าดูแบบ dewy มากนะคะแล้วก็ coverage ก็คืออย่างที่จะบอกคือปกปิดปานกลางนะคะก็ยังมีเห็นรอยแดงอะไรบ้างสิ่งที่เราจะใช้ต่อไปนะคะก็คือเราจะเอาคอนซีลเลอร์นะคะมาช่วยในการปกปิดในจุดที่เรายังต้องการที่จะปกปิดมากกว่านี้นะคะจะเป็นเรื่องของแพนด้าใต้ตาหรือว่าพวกจุดแดงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะจะใช้แป้งที่มากับ palette ของคอนซีลเลอร์นะคะช่วยเซตตัวคอนซีลเลอร์ไว้ เสร็จแล้วจากขั้นตอนของการ conceal นะคะไซก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Shimmering Duo ซึ่งอันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งวิธีใช้ก็คือเราจะเหมือนเสริมความ glow ให้กับผิวอีกนะคะโดยที่ไซจะใช้ด้านนี้นะคะทำเป็นตัว C ที่กรอบหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นสีนี้นะคะใช้ลงเป็นเหมือนบลัชที่แก้มได้นะคะ ก็จะเหมือนแบบ แก้มมีเลือดฝาดอะไรแบบนี้แต่เราจะไปกันที่ขั้นตอนของการใช้ loose powder แล้วคืออย่างที่บอกว่าใช้เลือกสูตร glow นะคะเพื่อที่ให้ผิวดู dewy มากยิ่งขึ้นไปคือตอนนี้ในกล้องก็ dewy มากแล้วนะตัวแป้งเนี่ยนอกจากว่าเขาจะปรับ formula ใหม่แล้วเนี่ยมันยังมีกิมมิคพิเศษพิเศษที่ออกมาใหม่อีกนั่นก็คือตัวพัฟตัวเนี้ยค่ะ ความนุ่มของมันเนี่ยนุ่มกว่าพัฟอันเก่าเยอะเลยนะ แล้วก็ตัวข้างในเนี้ยค่ะ ตัวที่ปิดนะคะความแตกต่างที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือตัวที่เอาไว้กันแป้งนะคะเมื่อก่อนมันจะเป็นแข็งๆแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นเหมือนแบบผ้าตาข่ายนุ่มๆอะค่ะลดความเลอะเทอะมันก็ทำให้การดึงแป้งง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ถ้าสมมุติว่าแบบ คือเราชอบผิวที่แบบได้แบบนี้แล้วอะแล้วเราไม่ได้ไปอยู่ในอากาศแบบธรรมดาทั่วๆไปคือหมายถึงใช้ชีวิตในห้องแอร์อยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องลงแป้งก็ได้หรือว่าอาจจะลงนิดหน่อยลงแป้งแบบอย่างเงี้ยค่ะ ลงแค่ช่วงกรอบหน้า แล้วเราก็จะสามารถทิ้งตรงกลางไว้ในแบบที่เราต้องการแบบนี้ได้คือมันก็จะแบบ ก็โกโก้ของมัน แต่ว่าคือไซก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์ตลอดทั้งวันนะแล้วก็คิดว่าสาวๆส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ห้องแอร์ตลอดทั้งวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราลงแป้งกันเถอะนะคะจะลงด้วยแป้งหรือด้วยพับก็ได้นะคะแล้วแต่ตามสะดวกปัดเป็นวงกลมๆไปทั่วหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ลงคอด้วย base makeup ของทรายนะคะ วันนี้ก็จะได้ผิวแบบนี้ ซึ่งตรงตามกับที่เขาอธิบายไว้เป๊ะเลย เมื่อเราใช้ Primer Glow บวกด้วย Foundation ตามด้วย Loose Powder แบบ Glow นะคะ ก็จะได้ผิวที่เป็น Dewy Skin โดยที่มีการช่วยในการอำพรางจุดบกพร่องบนใบหน้านะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวของเราหายไป คือมันยังดูเป็นผิวอยู่ แล้วก็เดี๋ยวทรายจะลง Point Makeup นะคะ แล้ว mini how to นะคะก็เสร็จลงที่ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ผิวแบบที่ทรายบอกไว้เลยก็คือยังดูเป็นผิวอยู่ แต่ว่าก็สามารถเขาเรียกอะไรดูแบบ dewy skin ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ดูวิดีโอนี้แล้วรู้สึกสนใจอยากจะทดลองนะคะ ก็ไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ Three ทุกสาขาในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะเปิดวางขายเป็นวันแรกค่ะ แล้วก็ที่พิเศษอีกมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยว Three จะมีเคาน์เตอร์ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ใครที่อยู่แถบๆนั้นบริเวณนั้นนะคะ สะดวกไปเซ็นทรัลพระรามสองไปได้ในวันที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นการเปิดเคาน์เตอร์ใหม่เขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแน่นอน แต่ว่าจะมีอะไรพิเศษยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวยังไงลองติดตามที่ Facebook Fanpage ของ Three หรือว่าของทรายนะคะทรายจะคอยอัปเดตข่าวให้ว่ามีอะไรยังไงนะ วิดีโอนี้นะคะก็ขอจบลงที่เท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันค่ะ เอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย